สำบายดีพี่น้อง เที่ยงนี่พี่น้อง ตาเพียบบ้านนา นำมาไว้ แกงขี้เหล็ก ดอกขี้เหล็ก ยอดขี้เหล็กมาฝากพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาเอาผู้ละถ้วย ผู้ใดกินเป็น ผู้ใดบ่เคยกินบ่เคยทานก็ต้องขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เอาเฉพาะพี่น้องหมู่เฮาผู้เคยกินนะพี่น้อง มา มา โอ้ นี่ล่ะของแซ่บตาเพียบ มักแท้ๆ เด้ ยายลาวนี่ โอ้ย เห็นยอดบ่ได้เลย แล่นใส่ไปเก็บไปเด็ดว่าซั่น มาแกง ยายลาวแกงแซ่บโตพี่น้อง ใส่กะทิสด นี่เนี่ยเบิ่งพี่น้อง มา มา มาเด้อ ผู้ละถ้วย แบ่งกันไปกิน พี่น้อง นี่ นี่ เอามาฝากมาต้อนกันพี่น้อง ยามเที่ยงมื้อนี้ มื้อวันศุกร์พี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คน ไปก่อนพี่น้อง สำบาย